สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศสวนหลังบ้านนะคะ ก็มีต้นไม้สีเขียวปกคลุมไปทั่ว ถ้ามองใกล้ๆก็จะเห็นตัวผึ้งเล็กๆนะคะ บินรอบต้นไม้เพื่อหาเกสรน้ำหวาน แล้วก็บางครั้งก็จะมีนกนะคะ บินผ่านมาบรรยากาศก็ร่มรื่น อันนี้เป็นสวนของเพื่อนบ้านนะคะ ไม่ใช่ของตัวเอง ก็แอบมานั่งมองสวนของเขา บางครั้งก็เหนื่อยล้าหรือว่าอ่อนเพลีย ก็มานั่งชมบรรยากาศนี้ก็ผ่อนคลายดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวเพื่อนๆนะคะว่า ช่อง Sky Pink Rabbit อาจจะต้องลงคลิปน้อยลง หรืออาจจะลดการลงคลิปไปบ้าง เนื่องจากว่าความประมาทเลินเล่อของตัวเอง บางครั้งเราก็ไม่มีเวลาทำวิดีโอนะคะ หรือว่าคิดคอนเทนต์ใหม่ๆ มันก็อาจจะเกิดความประมาทเลินเล่อ มันก็เป็นความผิดของตัวเองค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องลดลงคลิปไปบ้างนะคะ การทำช่องยูทูปบอกตรงๆนะคะว่าเหนื่อยมาก ต้องทุ่มเทกว่าจะสร้างรายได้ ใช้เวลาก็เป็นปี ตอนนี้ช่องตัวเองก็2ปีกว่า มันก็รู้สึกเหนื่อย ท้อแท้ ไม่ค่อยมีเวลานอน มีเพื่อนบางคนก็เตือนว่าทำไมคลิปลงดึกมาก อยากให้ลงช่วงเวลาที่มีคนดู ตัวเองก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ เป็นคนทำงานประจำ กลับมาบ้านก็ดึกแล้ว มานั่งทำคลิป ตัดต่อกว่าจะทำเสร็จก็เที่ยงคืน บางครั้งช่วงแรกๆนี้กว่าจะนอนก็ตีสองตีสาม รู้สึกว่าสุขภาพก็เริ่มแย่ค่ะ ก็ต้องมาปรับการนอนของตัวเอง ก็จะนอนให้เร็วขึ้น ก็พยายามประมาณไม่เกินเที่ยงคืนกว่าๆนะคะ เพื่อนๆถ้าสังเกตดูว่าตัวเองจะลงคลิปประมาณเที่ยงคืนประจำ ก็มีคนแนะนำว่า เอ้า ทำไมไม่ตั้งเวลาลงวิดีโอล่ะ ก็เป็นคนที่ยังไม่ค่อยมือใหม่ ยังไม่ค่อยถนัดนะ เอ๊ะ ว่าตั้งแล้วมันจะขึ้นตามเวลานั้นหรือเปล่า ก็ยังไม่ได้ทดลองทำนะคะ บางครั้งก็อยากทำเสร็จก็ลงไปเลยดีกว่า ตอนเช้าก็ไปทำงานอีก เราก็ไม่มีเวลาที่จะมาลงคลิป ก็เป็นความหวังดีของเพื่อนๆที่แนะนำมา ส่วนตัวเองก็อยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆที่กำลังทำช่องยูทูปที่กำลังที่จะเริ่มที่จะสร้างรายได้นะคะ มันเหนื่อยท้อแท้มาก ต้องทุ่มเท แต่ก็อยากให้ดูแลเรื่องสุขภาพด้วย เราอย่าละทิ้งสุขภาพของเรานะคะ ต้องมีขีดจำกัดว่าเราจะทำได้แค่ไหน มีเวลาพักผ่อนด้วย ถามว่ารายได้จาก YouTube มันก็ไม่ได้เยอะนะคะ ที่ตัวเองทำมาก็ไม่เยอะแล้วก็เหนื่อย ถามว่าถ้ามีเวลาว่างก็ทำไปบ้าง เราไม่ได้ช่องที่เป็นคนที่รู้จักมาก มันก็อาจจะมีรายได้ไม่เยอะ เพื่อนๆที่กำลังหมดกำลังใจก็อยากให้สู้ๆนะคะ ส่วนตัวเองก็เป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรแล้ว ก็จะมุ่งมั่นทำให้เต็มที่และให้ประสบความสำเร็จ แต่บางครั้งมันก็ดูเรื่องสุขภาพด้วย ก็จะมาคิดว่าเราควรจะเดินหน้าไปทางไหน ช่วงนี้ก็อาจจะหยุดไปบ้าง แต่ก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันมานะคะ ทั้งช่องต่างประเทศและช่องในประเทศ ก็เป็นเพื่อนที่น่ารักกันมาก ส่วนตัวเองมีเวลาว่างก็จะเข้าไปดูช่องให้กับเพื่อนๆนะคะ เราก็จะไม่ทิ้งกันค่ะ ว่าจะไม่ทิ้งกันนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่า จะมีแรงสู้ต่อไปอีกแค่ไหนนะคะ ก็จะพยายามสู้ก่อน มันก็เหนื่อย เพราะว่าคนทำก็เยอะ บางทีเห็นเพื่อนที่กำลังสร้างช่องใหม่ๆ ก็อยากจะแนะนำเขา แต่บางครั้งก็รู้อะค่ะว่าบางครั้งเขาก็ท้อแท้ เราก็ท้อแท้ แต่ถ้าเรามีจุดมุ่งมั่น เราทำได้ เราก็ทำนะคะ แต่ถ้าเราทำไม่ไหว เราคิดว่าเราจะทำอย่างอื่น ก็ลองคิดดู มันมีช่องทางหลายช่องทาง ไม่ใช่ช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวนะคะ ที่เราจะสร้างรายได้ได้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคน สู้ๆต่อไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากค่ะ ขอบคุณค่ะ